ประวัติความเป็นมาของอาเซียน การกำเนิดอาเซียน สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Association of Southeast Asian Nations หรืออาเซียน ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญญากรุงเทพ The Bangkok Declaration เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยมีประเทศสมาชิกเริ่มแรก ห้า ประเทศ ประกอบด้วย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย มีจุดประสงค์ในการรวมตัวเริ่มแรก เพื่อความมั่นคงในภูมิภาคที่ต้องการสกัดป้องกันภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์โดยตรง ต่อมาบรูไนดารุสซาลามได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เวียดนามได้เข้าร่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ลาวและเมียนมาเข้าร่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ และกัมพูชาเข้าเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพิ่มเติมเพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีต่อกันระหว่างประเทศในภูมิภาค ธำรงไว้ซึ่งสันติภาพ เสถียรภาพ และความมั่นคงของทางการเมือง สร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาทางสังคมและวัฒนธรรม การกินดีอยู่ดีบนพื้นฐานของความเสมอภาค และผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิกทั้ง สิบ ประเทศ สมาชิกอาเซียน อาเซียนมี สิบ ประเทศทั้งหมด ได้แก่ บรูไนดารุสซาลาม กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนาม สัญลักษณ์ของอาเซียน สัญลักษณ์ของอาเซียนคือ รวงข้าวสีเหลืองสิบรวง มัดรวมกัน หมายถึง ประเทศสมาชิกรวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ประกอบด้วย รวงข้าวแสดงถึงความฝันของผู้ก่อตั้งอาเซียน ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผูกพันกันในมิตรภาพ